หัวโล้นสมณะหัวโล้นเพิ่งหยุด คนถอยเพิ่งหยุดด่าพระเจ้าว่าคนถอยด่าว่าสมณะด่าว่าหัวโล้นต่างๆเห็นไหม สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ อยากจะเล่าขึ้นมาเพื่อยกตัวอย่างว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องเข้มแข็ง เพื่อกลับมาสู่ว่าเป็นชาวพุทธที่มั่นคง ยกตัวอย่างสั้นๆในยุคนี้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมากมายหลากหลายแม้วันและตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดมานี่เราสูญสลายนาลันทาถูกเผาที่ยิ่งไอ้เผาไปเนี่ยอาตมาธรรมดามากๆเลยมันเราเราสูญไปตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่สี่ที่ห้าพุทธศตวรรษที่หกนี่เป็นมหายาน เป็นบรามบรามณิกายวัชรยานโพธิสัตยานเป็นต่างๆจนที่สุดเป็นมนตรายานปฏิเสธหลักอริยสัจมาตั้งนานและตั้งสมัยอัศวโคต นาคาราชชุนอสังฆะ เป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนการการสอนไปวุ่นวายไปหมดแล้วเพราะอะไรลดระดับเพราะอยู่กับพราหมณ์ได้มันอยู่ไม่ได้พราหมณ์ฆ่าตาย สุดท้ายขึ้นมาเนี่ย เมื่อเมื่อสัจธรรมปลอมเกิดขึ้นนี่พอถึงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ย มันก็จบแล้วนาลันทามันเรียนทุกเรื่องเลย ไม่ใช่มันเรียนเรื่องพุทธศาสนาอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เรียนเถรวาทไม่ใช่เป็นมหายานล้วนๆหลงจีนสังถังซัมจั๋งก็สอนอยู่ที่นั่น มีวิชาต่างๆเกิดขึ้นมากมายมีการเรียนรู้อะไรมากมาย ไม่ใช่ลักษณะของพุทธแท้ที่เกิดขึ้นในมติพุทธเดิมแบบเถรวาทไม่ใช่ มันเป็นการผสมผสานเกิดขึ้น ขณะนั้นเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายมากเหมือนประเทศไทยเดี๋ยวนี้มีความรู้หลากหลายมากมายตามวัดวารามต่างๆซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่มหาเถรสมาคมท่านท่านก็ต้องดูแลกันไป มากมายและสำคัญคือพุทธบริษัทคือพวกเราทั้งหลายต้องเข้มแข็ง ต้องมั่นใจต้องรู้ว่าพระเจ้าสอนอริยสัจนะมรรคองค์แปดนะศีลสมาธิปัญญานะต้องไม่แกว่งเลยนะวินัยศีลต้องเป็นอย่างนี้นะ และต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัตินี่มันไม่ซาบซึ้งหรอก มันไม่รักหรอกพระพุทธเจ้าเนี่ย มันจะรักมันมันปฏิบัตินั่นเองพระเจ้ายังลบการปฏิบัติบูชาเป็นใหญ่เป็นยิ่งเป็นเลิศเป็นประเสริฐสุดและที่สุดแล้วนี่พระศูนย์มาบัดนั้นบัดนี้คืนกลับไปก็จริงอ่ะจะเป็นการคืนกลับไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่พวกเราต้องสนใจติดตามต่อไป และสำคัญคือกลับมาดูประเทศบ้านเราว่าทำอย่างไรให้พระพุทธศาสนาในดำรงมั่นคงในบ้านเราสืบเนื่องต่อไปได้ ฝากเป็นข้อคิดว่า วิกฤตการณ์ของพุทธศาสนาในประเทศไทยนี่เป็นวิกฤตการณ์อันหนึ่งยังมีความไม่มั่นคงพอหลากหลายเชิงสังคมการเมืองที่ไม่นิ่งพอและภาวะความบีบเค้นบีบคั้นสำคัญคือเราเติบโตมาบนความหลากหลายของความเชื่อ ย้อนรอยกลับไปสู่ประเทศไทยสืบเนื่องมานี่มีหลายเรื่องเข้ามาทับซ้อนอยู่ในความเชื่อจนกว่าจะมาเป็นเถรวาทเนี่ยมายานข้ามมาก่อนพราหมณ์ข้ามมาก่อนความเชื่อเรื่องผีเรื่องสางความเชื่อท้องถิ่นต่างๆมีอยู่แล้วในใช่ไหมในประเทศไทย เช้าไหว้พระ บ่ายไหว้ผีเย็นไหว้เทวดา ใช่ไหม มันมีความหลากหลายของความเชื่อที่ไม่ใช่เรื่องพุทธศาสนา ต้องกลับมาความหมายว่าความเป็นชาวพุทธนี่ คุณสมบัติความเป็นชาวพุทธนี่มีกี่ประการหนึ่ง ต้องไม่ลังเลสงสัยในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์เลยสองต้องไม่ไปรับเป็นเทวนิยมเข้ามาเลย และไม่ไปประพฤติอย่างนี้อย่างนี้ต้องกลับไปดูคุณสมบัติของความเป็นชาวพุทธถ้าเราเป็นชาวพุทธความเป็นพุทธมามกะไม่ใช่เป็นด้วยการบอกว่าฉันเป็นแต่ต้องตรงด้วยคุณสมบัติของความเป็นชาวพุทธถ้าเราลบหลู่เราจับจ้วงเรา ออกมาจากการที่เคารพในพระพุทธในในพระธรรมในพระสงฆ์ในศีลสมาธิปัญญานี่นั่นคือการตกไปจากพระรัตนตรัย พระพุทธศาสนาจึงเป็นอเทวะไม่ใช่เทวนิยม ไปวัดวารามต่างๆก็ต้องมองซ้ายมองขวาต้องเข้าใจกัน อาตมาเชื่อมั่นว่าพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ถ้าศรัทธาญาติโยมปฏิบัติถูกต้องตรงธรรมและสำคัญคือต้อง ต้องรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรด้วย และธงของพระเจ้าคืออะไรคือพระนิพพานคือความสิ้นทุกข์ การเข้ามาสู่พุทธศาสนาเนี่ยถ้าปรารถนาต่ำกว่าพระนิพพานคือความปรารถนาอันลามก พระพุทธศาสนาเป็นสูงสุดจริงๆฝากไว้ให้เป็นข้อคิดว่าพระพุทธศาสนานี้ไม่ใช่ของเล่นลึกซึ้งละเอียดประณีตมากเราเกิดมาได้พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ยากมาก และเราเกิดมาในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยคำสั่งสอนก็เป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่งเราพร้อมแล้วด้วยกำลังกายกำลังใจพร้อมแล้วด้วยพวกเราทั้งหลายนี่อาตมาว่าถึงเวลาแล้วที่เราพวกเราทั้งหลายต้องเข้มแข็งขึ้นและช่วยกันรักษาพระธรรมวินัยโดยการปฏิบัติและทำให้ถูกต้องอย่าเชื่อเพราะเขาว่าอย่าเชื่อเพราะอย่างนั้นอย่าเชื่อเพราะอย่างนี้แต่จงพิจารณาเถิดและเทียบเคียงกับธรรมะถ้าพระเจ้าสอนอย่างนี้พึงเชื่อเถิด แล้วเรารู้ได้ไงต้องค้นคว้าต้องฟัง ต้องไต่สวน อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์นั่นคือพระพุทธศาสนา ประโยชน์นั้นไม่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์นั่นไม่ใช่เรื่องพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเน้นสุดท้ายคือเพื่อความสิ้นทุกข์คือพระนิพพานขอเจริญพรทุกคน
ความสุขจากกิเลสคือความสุขที่ชั่วคราว ความสุขที่ยืนยาวคือความสุขจากธรรมะนะคะ หลังจากที่พระพุทธองค์ค่ะได้ปรินิพพานไปแล้ว สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนนั้นนะคะ ก็คือพระธรรมวินัย แต่คงไร้ซึ่งความสำคัญค่ะ หากพุทธศาสนิกชนนั้นไม่ปฏิบัติตาม ซึ่งเรานะคะก็สามารถเป็นชาวพุทธที่ดีได้ โดยเริ่มต้นจากการที่มีศีลธรรมประจำใจค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มีวาจาที่ส่อเสียด พูดเป็นเท็จและไม่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายค่ะ ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นเบื้องต้นที่อาจจะทำให้ผิดไปในข้อต่างๆได้นั้นนะคะ ก็คือการไม่ดื่มเครื่องดองของเมาหรือแอลกอฮอล์ต่างๆค่ะ คุณอิทธิพงษ์คะ
ครับผม ในนามของรายการธรรมปทีป ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ หรือ WBTV ขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อารยวังโส วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย จังหวัดลำพูน นะครับผมที่ได้เมตตาธรรมบรรยายธรรมในคราวนี้ครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ รายการธรรมปทีปของเราทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ หรือ WBTV ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับในวันเสาร์หน้านะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคมค่ะ เราจะพบกับพระอาจารย์อะไรคะคุณอิทธิพงศ์คะ
พระอาจารย์คันธสาราภิวงศ์หรือพระมหาสมลักษณ์ คันธสาโร จากศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดท่ามะโอ จังหวัดลำปางครับ
ค่ะ ซึ่งผู้ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางรายการธรรมปทีปของเรานะคะ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่คุณพันธิพาหลักเสลาค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม ค่ะ หรือโดยการโอนเงินนะคะ เข้าที่บัญชีวัดยานนาวาค่ะ ตามที่ได้แสดงรายละเอียดในด้านล่างนี้นะคะ หรือหากคุณผู้ชมต้องการเดินทางมารับชมหรือรับฟังธรรมะง่ายๆนะคะ ร่วมกับทางรายการของเราก็สามารถเดินทางมาได้ที่วัดยานนาวานะคะ ชั้น สาม อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ค่ะ ซึ่งการเดินทางนั้นนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถเดินทางมาได้ โดยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ แล้วก็มาลงที่สถานีสะพานตากสินค่ะ หรือทางเรือด่วนเจ้าพระยาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยมาขึ้นที่ท่าน้ำสาทรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่หน้าวัดยานนาวาของเราก็สามารถเดินทางมาได้โดยรถประจำทางเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็มีหลายสายมากเลยนะคะ เช่นสายหนึ่ง สายเจ็ดเจ็ด สายเจ็ดห้า รวมถึงสายสิบเจ็ดด้วยค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมนะคะที่เดินทางมารับชมรายการที่นี่นะคะ ก็ยังสามารถร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้ด้วยตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับของที่ระลึกนะคะ ก็คือ ซีดี กับตัวพระอาจารย์ท่านเองได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้อุปถัมภ์รายการในวันนี้ค่ะ ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ กรมการปกครอง
การไฟฟ้านครหลวง
คุณบุษราพระประเสริฐศรีค่ะ
บริษัทแจ่มใสพับลิชชิ่ง จำกัดครับ
ค่ะ รวมถึงร้านขนมปังอาม่าวัดแขกนะคะ รวมถึงฝีมือการแต่งหน้าและชุดพิธีกรสวยๆนะคะ จากคุณอบค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือคุณผู้ชมนะคะ สาธุชนผู้สนใจในที่นี้แล้วก็ที่ทางบ้านด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ รายการธรรมปทีปของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว รับชมธรรมะง่ายๆได้ใหม่ในทุกวันเสาร์เวลาเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะท่านอื่นอย่าเพิ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านนะคะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ค่ะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านนะคะกล่าวคำอนุโมทนาสำหรับผู้อุปถัมภ์รายการของเรานะคะเดี๋ยวขอเอ่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือกรมการปกครองนะคะ
การไฟฟ้านครหลวงครับ
คุณบุษราพระประเสริฐศรีค่ะ
บริษัทแจ่มใสพับลิชชิ่งจำกัดครับ
ร้านขนมปังอาม่าวัดแขกนะคะขอให้ทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้พร้อมกันค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะลำดับต่อไปนะคะเชิญสำหรับท่านที่จะสามารถรับของที่ระลึกนะคะรวมถึงจะถวายของแด่ท่านพระอาจารย์ค่ะแต่เพื่อความเป็นเรียบร้อยนะคะขอให้ตั้งแถวที่ด้านขวานะคะแล้วเดินออกทางด้านซ้ายค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะพระอาจารย์ที่ท่านได้เมตตามาแสดงธรรมบรรยายนะคะในวันเสาร์ที่สี่ค่ะก็คือพระอาจารย์คันธสาราภิวงศ์ค่ะหรือพระมหาสมลักษณ์คันธสาโรนะคะจากศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดท่ามะโอจังหวัดลำปางค่ะถ้ายังไงนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะหรือถ้าอย่างไรนะคะก็สามารถสำรองที่นั่งได้นะคะที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ของเราทางด้านหน้าค่ะ ค่ะแล้วในรายการต่อไปนะคะสำหรับของทางวัดยานาวาของเราค่ะก็คือจะมีการสวดมนต์เย็นนะคะซึ่งสาธุชนผู้สนใจทุกท่านนะคะก็สามารถร่วมสวดมนต์กันได้นะคะถ้าหากไม่มีธุระที่ไหนค่ะเพราะว่าถือว่าการทำบุญนั้นนะคะถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายที่สุดเลยใช่ไหมคะคุณอิทธิพงศ์
ใช่แล้วครับผม
ก็เป็นการชำระล้างจิตใจของเรานะคะให้สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ด้วยซึ่งทางวัดยานาวาของเราก็จะมีการสวดมนต์ทุกเย็นนะคะก็คือมีอยู่สองช่วงค่ะคุณอิทธิพงศ์ก็คือเริ่มที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเป็นต้น